มาเลย
<laughs> รับสมัครแม่บ้านหรอกหรือ
ปลดปล่อยเปรตอภินิหาร นาคีนาคา EP 1
น้องดาววีคิดสมาย
เสด็จพี่จิรายุ
น้องมาช่วยเราเพคะ
รอน้องก่อนนะเพคะ
ออมฤทัยนาคีวันดานาคี ช่วยพี่ด้วย
เพคะเสด็จพี่จิรายุนาคา
เธออย่ามาเปลี่ยนฉันสิ
นี่เจ้าเหรอ
วันนี้แหละเธอจะได้รู้รสชาติของนาคีพาพิรุณว่ามันเป็นยังไง
คิดว่านาคีโลกันอย่างฉันจะกลัวเธอเหรอ มาเลย
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน มาช่วยพี่ก่อน
เสด็จพี่ เสด็จพี่
ทำไงดีล่ะวันนานาคี
ต้องใช้ลม หากเสด็จพี่ต้องลมก็จะฟื้น
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย
โหออมฤทัยลมแค่นั้นไม่ได้ผลหรอก บีบปากเสด็จพี่ไว้
ได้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  อะไรเนี่ย
เจ้าคือบุตรแห่งพระพายยามใดที่กายเจ้าต้องลม เจ้าก็จะฟื้นคืนชีพ
เจ้าอสูรกาย จงเข้ามาอยู่ในผนึก
เสด็จพี่เก่งจังเลยเพคะ
ไม่ต้องดินจุกรูจุกรู หากเจ้าไม่ก่อกวนสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านข้าก็ไม่จับเจ้ามาไว้ในนี้หรอก
โอ๊ยฉันกล้าพูดเนาะใครกันแน่ที่เป็นคนจับอสูรกาย
ใครพูดกับเจ้ามีทราบออมฤทัยนาคี
ไม่มีใครพูดกับข้าและข้าก็ไม่ได้พูดกับใครข้าพูดลอยลอย
นี่เจ้ากล้าเอาชุดมนุษย์มาใส่หรือนี่บัด
จะทำไมกัน ก็เราเห็นพวกมนุษย์ใส่แล้วมันสวยดี อิจฉาละสิ
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
อะไรกันอะไรกัน
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ โอ้ my god
เกิดเรื่องอะไรขึ้นอสูรมาเหรอ
องค์ราชานาคีช่วยลูกด้วย
โอ้เจ้านี้ก็สุดยอดเลยนะเนี่ยแฟชั่นสุด
เสด็จพี่ก็ใช่ย่อยไปคะ ล้ำสุดๆ โอ้โห เครื่องสื่อสารของพวกมนุษย์เนี่ย ล้ำสมัยจริงๆเลย ไม่ต้องใช้เวทมนต์ก็ดูความเคลื่อนไหวทั่วโลกได้
นี่เหรอทาโกยากิ
นี่วันนานาคี
ทำไมหรือออมหรือไทยนาคีอร่อยนะ
เราเป็นพญานาค เราอิ่มทิพย์ มีต้องกินอาหารมนุษย์พวกนี้ก็ได้ พี่ลึกพี่ลั่นผิดประเพณีจริงๆเลย เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ เสด็จพี่มาดูอะไรนี้เลยเพคะ เสด็จพี่ เสด็จ
ๆอะไรเหรอหอมด้วยไทยนาคี อร่อยมากเลยเนี่ยขนาดเราอิ่มทิพย์แล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าอร่อยเลย
โอ้ my god
เรียกเจ้าเจ้าเดี๋ยวเดียวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ ไม่ต้อง
น้องไปด้วยนะเพคะ
น้องไปด้วยนะเพคะ
นะเพคะน้องขอไปด้วยนะเพคะ
นะ เพคะนะ
นะเพคะนะเพคะ
นะ
โอ้ยหยุดทั้งคู่เลยพี่เฝ้าองค์ราชานาคราชไม่ได้ไปเที่ยว
โอ๊ยเซ็ง
โอ๊ยเซ็งเลย
เจ้าสองคนทำความสะอาดเรือนอยู่นี่แหละ
นี่ออมฤทัยนาคีเจ้าไม่เก็บกวาดเรือนหรือ
เจ้าพี่จิรายุนาคาใช้เจ้าไม่ใช่หรือ
เราทำมิเป็นเจ้าก็รู้
นั่นนะสิ เราก็ทำมิเป็น
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ แบบนี้จะได้ผลหรอออมฤทัยนาคี
น่าจะได้นะ ก็เห็นมนุษย์เขาทำกันเยี่ยงนี้
ถ้าได้ผลก็ดีเราจะได้มีต้องทำความสะอาดเอง
<laughs> รับสมัครแม่บ้านหรอกหรือ
โหย สวย perfect
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณนายทั้งสอง ความสวยของดิฉันเนี่ยยังเทียบไม่ได้กับคุณนายทั้งสองเลยนะคะ
เขาชมฉันด้วยแหละ
เขาชมฉัน
เขาชมฉัน
เขาชมฉันตั้งหาก
นี่แม่บ้าน ถามหน่อยสิว่าใครสวยกว่ากัน
ถ้าพูดถึงความสวยสองคนนี้กินกันไม่ลงแน่นอนค่ะ แต่ถ้าพูดถึงความเก่ง เอ๊ะใครเก่งกว่ากันนะ
ฉันเก่งกว่า ฉันจับอสุรกายได้ตั้ง3ตัว
ฉันจับได้ตั้ง4ตัว
อีกตัวหนึ่งไม่นับ มันแก่ตาย
เธอนั่นแหละจริงๆจับได้แค่2
3
2
ไม่เชื่อดูไหม
ดูสิ
จะได้รู้ว่าใครเก่งกว่ากัน
อสูรกายทั้งนั้นเลย
นู่นตัวนั้นฉันจับได้
ตัวนี้ฉันจับได้
ไม่ใช่ตัวนั้นฉันจับได้
ฉันจับได้ฉันจับได้
แล้วตัวนี้ล่ะ จับได้เมื่อเช้าใช่ไหม
ของฉัน ฮะเสียใจนะคำพัน
เจ้าอสูรกายไซเลนเฮดจงออกมา
ยา อ่อนฤทัยนาคี
ฤทธิ์มากนักหรอเจ้าสุรกาย
ขออภัยเพคะเสด็จพี่
กว่าเราจะจับมาได้ลำบากขนาดไหนเจ้าก็รู้ไม่ได้เลื่อนทั้งคู่เลย เราจะลงโทษเจ้า
อย่านะเพคะ
ออมฤทัยนาคีวันนานาคีเจ้าจะต้องไปจับอสุรกายให้ได้
ทำไงดีเราสู้อสุรกายไม่ได้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้พวกเราไปตามจับอสุรกายหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
ไปตามจับมาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้นะ
เสด็จพี่จิรายุ1 2
เสด็จพี่จิรายุ
2 3
ได้เลยได้เลย
2 3
ได้เลยได้เลย วางแล้วค่ะ
มีงานอะไรให้เราช่วยรับ
สอง สาม
หากเจ้าไม่สร้างความเดือดร้อน
อาสาจะขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้บอกมาเราจะไป
สอง สาม
นี่ก็เจ้า
หาทุกงาน
สองสาม
ว่างนะคะ
สองสาม
มีงานอะไรฉันเราไปร่วมสังสรรค์
เฮ้ย
ไม่มีเกี่ยงเลยเราแก๊งเด็กยิ้มแก้ม
เอาแค่ลำสมัยทีนี้ก็ได้หนึ่งสอง
โอ้หือ
บานเต็มใจฉันทำทุกงานจริงๆจะงาน
มากเลยนะทาโกยากินี่
ทำไมหรอทำไม
บวชงานบุญไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อย
ไม่ต้องเดินเร็วนะหนึ่งสองสาม
ต้มซี่โครงไปเปื่อยขอสักสามจานงานขึ้นบ้านไม่ขอเป็นแป๊ะซะละกัน
เสด็จพี่มาดูอะไรนี่แล้วเสด็จพี่
สอง
งานแต่งเมื่อวานของหวานอร่อยดี
สาม
งานราดงานหลวงไม่ต้องห่วงให้บอกขนมปังขนมปอกเก็บไว้กินพรุ่งนี้
หนึ่งสองสาม สองสาม
เอาสิ
งานอะไร
เอาสิ
หนึ่งสองสาม
ก็ได้แต่ขอให้กินฟรี
ของฉัน
พวกเราไม่มีเกี่ยง
สองสาม
ของฉัน
เลยสักคำ
ฮะ
ชิงชิงป้องป้องชิงชิงชิงป้องป้องชิงชิงชิงป้องป้องชิง
เสียงเจ้ายาว มานี่ มานี่เลยนะ
อะไรเนี่ยวัน
ซักผ้าซักให้หมดนี่แหละ โอ๊ย โอ๊ย ชัดเลย
สะใภ้ท้องกลม
หืมสภาพแบบนี้เหรอรังหนูบ้านฉันยังใหญ่กว่าอีก
วันจะมาก่อเรื่องอะไรอีกตอนนี้พี่กับออมก็เป็นสามีภรรยากันแล้วนะ
แต่วันเป็นคู่มั่นลืมแล้วเหรอ
วันอันนั้นมันเป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่ และอย่างหนึ่งบ้านหลังนั้นพี่ก็ยกให้วันแล้วนี่
พี่มิวแต่ในพินัยกรรมเขียนไว้ว่าพี่มิวต้องแต่งงานกับวันก่อนพี่มิวถึงจะมีสิทธิ์ยกบ้านหลังนั้นให้วัน
แล้ววันจะเอายังไง
พี่มิวก็กลับไปกับวันสิแต่งงานกันให้เรียบร้อยถึงเวลานั้นพี่มิวก็จะมีสิทธิ์ยกบ้านหลังนั้นให้วัน
ไม่ ออมท้องอยู่ไม่มีคนดูแล
พี่มิวออมอยู่ได้
ไม่พี่จะไม่ทิ้งออมไปไหนเด็ดขาด
โอ๊ยก็ไปทั้งคู่นั่นแหละเรื่องมากจัง
ไม่เป็นไรนะออมไม่เป็นไร
นี่พี่วันนึกยังไงเนี่ยให้พี่ออมมาอยู่กับพี่มิวทั้งที่รู้อยู่ว่าพี่ออมอ่ะเป็นหนามหัวใจของพี่วัน
เธอจะไปรู้อะไรกีตาร์ถ้าฉันไม่ให้มาด้วยพี่มิวก็ไม่มานะสิ
พี่วันก็เลยยอม
ตอนนี้ฉันยอมไปก่อนแต่หลังจากแต่งงานทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปคอยดูพี่ให้ดีก็แล้วกัน
แล้วผมจะคอยดู
วัน ได้เลิกแต่งงานแล้วแขกมากันเยอะแล้ว
อ๋อค่ะพี่มิว พี่มิวเหนื่อยไหมถอดเสื้อก่อนนะ
วันไม่เป็นไร
พี่มิวจะรังเกียจอะไรวันนักหนาเนี่ย
พี่ไม่ได้รังเกียจวัน แต่พี่เห็นวันมาตั้งแต่เด็กๆ พี่เห็นวันเป็นแค่น้อง เสร็จพิธีแล้ว พี่ขอตัวก่อนนะ
พี่มิวเดี๋ยว พี่มิวจะไปนอนไหน
พี่จะไปนอนห้องเก็บของกับออม
โธ่พี่มิว พี่มิวเป็นเจ้าของบ้านนะ อีกอย่างหนึ่งออมก็ท้องด้วย
แล้วจะให้พี่ไปนอนไหน
พี่มิวก็นอนห้องนี้แหละ เดี๋ยววันจะลงไปนอนข้างล่างเอง
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่วันตัดสินใจแล้ว
ขอบใจนะวัน
ไม่เป็นไรพี่มิว ขอแค่พี่มิวรู้ว่าวันรักพี่มิวนะ
ออมจ๋า พี่ต้องไปดูงาน2-3 วัน ออมดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้ะพี่มิ้ว ออมดูแลตัวเองได้
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร โทรหาพี่นะ
จ้ะพี่มิ้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยววันจะดูแลออมให้เอง
ขอบใจมากนะวัน แค่นี้พี่ก็หายห่วงแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่
มานี่
วัน
ใครเขาจะให้เธออยู่บ้านฟรีๆฮะ
ปล่อยนะจะไปไหน
มานี่ มานี่เลยนะ
อะไรเนี่ยวัน
ซักผ้า
ฉันท้องอยู่นะ
ไป
โอ๊ย
ซักให้หมดนี่แหละ ไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าว กีตาร์
ครับพี่วัน
เฝ้าไว้
ได้ครับ เฮ้อพี่ออม ผมล่ะสงสารพี่ออมจริงๆเลย พี่ออมมาทนทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกกีตาร์เพื่อพี่มิ้วพี่ทนได้
แล้วลูกในท้องของพี่ล่ะ พี่ไม่สงสารบ้างเหรอ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
ถ้าเกิดพี่ทำงานหนักๆแล้วแท้งไปจะทำยังไงล่ะ
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแล
เชื่อผมเถอะไปจากที่นี่ซะทุกอย่างจะได้จบ
ไม่ห่าง รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
ลูกแม่
ใจข้างในยังไว้วัน ความห่วงใยเธอทำให้ฉัน
ลูกแม่ แม่จำเป็นต้องหนีจากพ่อลูกมา เพื่อรักษาลูกไว้ ที่นั่นเขาโหดร้ายกับเราเหลือเกิน แม่กลัวว่าลูกจะได้รับอันตราย เราอยู่ที่นี่น่าจะปลอดภัยแล้วนะลูก โอ๊ย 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 พี่มิว ช่วยด้วย
ไม่มีข้างบนไม่มีข้างล่างก็ไม่มี อยู่กันยังไงปล่อยให้ออมหายไป
พี่มิวใจเย็นๆ ถ้าออมเขาไม่อยากอยู่ก็ปล่อยเขาไป
หยุดเลยวันเธอใช่ไหมที่ทำให้ออมออกจากบ้านหลังนี้ไป นั่นไง
พี่มิวจะไปไหน
พี่จะไปตามออม
พี่มิวเดี๋ยว เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เสียงคนซักผ้านี่ออม ออม ออมออมมาทำอะไรตรงนี้กำลังท้องกำลังไส้เข้าบ้านเร็ว พี่เป็นห่วงแทบแย่เลยไปไหนมา ไปขึ้นไปพักผ่อนก่อน
กีตาร์เราต้องใช้ยาแรงแล้วแหละ
นั่นน่ะสิพี่วัน
เอ๊ะ เสียงใครซักผ้า เฮ้ย
เฮ้ย
กีตาร์เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิครับพี่วัน
ช่างเหอะไหนๆก็ไหนๆละจัดหนักเลยดีกว่า
เฮ้ย
เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นี่กีตาร์
ใช่ครับหรือว่าเราตาฝาด หรือว่าเราจะไม่สบาย
ใช่ตาฝาดเลย
ไม่ดีกว่า พี่วันยืมโทรศัพท์เติมเงินหน่อยสิ
ข้างบนนู่น
ขอบคุณมากครับพี่วัน
ค่อยๆเดินนะ นั่งยัง ออมหิวไหมเดี๋ยวพี่หาข้าวมาให้
หมั่นไส้
ออมเป็นไรอ่ะงอนเหรอไม่ตอบพี่อ่ะ ออมหิวไหม
ชัดเลย ชัดอะไรวัน ไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะวันเขาเป็นไรเนี่ยออม
เป็นไปได้ยังไงอะพี่วันตาฝาดหรือเปล่า
จริงๆกีตาร์พี่เห็นกับตาในกระจกไม่มีออม
ถ้าคนไม่มีเงา ก็ไม่ใช่คนสิครับพี่วัน
จะใช่หรือไม่ใช่เราต้องพิสูจน์
แล้วจะพิสูจน์ยังไงล่ะครับพี่วัน
ไม่ยากเราจะต้องบุกไปบ้านยายออม จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ชัดเลย
พี่วันไปดูให้แน่ใจก่อนว่าใช่หรือเปล่า
โอ้ยชัดขนาดนี้
ไปดูหน้าก่อน เฮ้ยชัดเลย แสดงว่าคนที่อยู่บ้านก็ต้องเป็น ผี
พี่มิวรักออมไหม
รักสิทำไมออมพูดอย่างนั้นล่ะ
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหม
ใช่ทำไมเหรอ
พี่มิวพูดสิไม่ว่าออมจะอยู่ที่ไหนพี่มิวจะอยู่ที่นั่น
เอ๊ะทำไมออมพูดแปลก
ๆพูดสิ
ไม่ว่าออมจะอยู่ที่ไหนพี่จะอยู่ที่นั่น
ดี
ออมอะไรเนี่ย ออม
ไปอยู่กับออมนะ ออมรักพี่มิว
ออมอยาออมทำอะไรพี่อ่ะ
พี่มิวพี่มิวออมอย่า
อย่ายุ่งฉันจะเอาพี่มิวไปอยู่ด้วย
ออมเธอเป็นผีก็อยู่ส่วนผีสิมาวุ่นวายอะไรกับคน
ก็พวกเธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้ พี่มิวไปกับออมนะ
ไม่ดีนะครับพี่วัน
ได้ถ้าเธอดื้อรั้นขนาดนี้ฉันจะขอใช้สิทธิ์โหวต
อย่า
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้ออมพาพี่มิวไปอยู่ด้วยหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
love love นะครับ
อย่านะ
ยอมนะ
อย่าไม่ได้
หนึ่งสองสาม สองสาม
ออมจ๋า
สองสาม สอง สาม
พี่มิวใจเย็นๆถ้าพี่ออม
สองสาม
พี่มิวใจเย็นๆถ้าออมไม่อยากอยู่ก็ปล่อยเขาไป
สองสาม
ออม ออมมาทำ
ไม่จำสองสาม สอง สาม
นั่นน่ะสิครับพี่วัน
ช่างเถอะไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดหนักเลย
สอง สาม
พี่วันยึด
สองสาม สองสาม
พี่มิวพูดสิ
<laughs>